สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin D.I.Y นะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ หากมีอาการท้องผูกอยู่เป็นประจำนะคะ ให้ลองทำตามนี้ค่ะ 1. กินอาหารที่มีไฟเบอร์สูงนะคะ การกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่น ผักและผลไม้นะคะ นม น้ำผลไม้ต่างๆ ซึ่งผลไม้ที่จะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้นะคะ เช่น กล้วยน้ำว้าสุก มะละกอ สับปะรด มะเดื่อฝรั่ง มะเฟือง แอปเปิลเขียว และกีวี เป็นต้นค่ะ ส่วนของกินเล่นนะคะ ที่มีไฟเบอร์สูง เช่น อัลมอนด์ ป๊อปคอร์น กล้วย ขนมปังโฮลวีต เมล็ดฟักทอง และถั่วแระ เป็นต้นค่ะ 2. ลุกมาเข้าห้องน้ำช่วงเช้าอย่างสม่ำเสมอค่ะ ซึ่งช่วงเวลาที่ดีนะคะของการเข้าห้องน้ำก็คือตั้งแต่เวลาตีห้าถึง7โมงเช้านะคะ เราควรฝึกเข้าห้องน้ำในช่วงเช้าทุกวันค่ะ แต่ถ้าไม่ปวดนะคะก็ไม่ต้องเบ่งค่ะ เพราะหากเบ่งมากนะคะ ริดสีดวงอาจจะถามหาได้ค่ะ 3. นวดลำไส้นะคะ หากมีอาการถ่ายยากนะคะ ให้ลองนวดลำไส้ดูค่ะ โดยให้เริ่มนวดก่อนนอนนะคะ เริ่มจากเอามือนวดที่ท้องส่วนล่างด้านซ้ายค่ะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของลำไส้ใหญ่นะคะ คลำไปเรื่อยๆค่ะ จนพบลำของกากอาหารนะคะ จากนั้นก็ให้กดลงเบาๆเป็นระยะค่ะ สักประมาณ 5 นาทีนะคะ พอตื่นนอนในตอนเช้านะคะ ก็ให้ดื่มน้ำอุ่น 1 แก้วค่ะ แล้วก็นวดลำไส้ที่เดิมนะคะ โดยค่อยๆนวดไปเบาๆ ดันลงไปด้านล่างนะคะ สักพักอาการปวดอยากถ่ายก็จะมาค่ะ 4. นวดกดซ้ำอีกครั้งนะคะ หากนวดลำไส้แล้วนะคะ ยังไม่มีอาการอยากจะถ่าย คราวนี้นะคะ ให้ลุกไปเข้าห้องน้ำค่ะ ในขณะที่นั่งบนโถส้วมนะคะ ก็ให้ใช้ฝ่ามือนะคะ นวดหน้าท้อง โดยให้นวดวนตามเข็มนาฬิกาหลายๆรอบนะคะ แล้วก็เขม่าท้องด้วยค่ะ ลองทำดูสักพักนะคะ อาการปวดก็จะมาค่ะ 5. ห้ามอั้นอุจจาระค่ะ เมื่อรู้สึกปวดอุจจาระตอนไหนนะคะ ให้รีบไปเข้าห้องน้ำทันทีค่ะ โดยเฉพาะหากมีอาการปวดถ่ายในช่วงเช้านะคะ ก็จะยิ่งดีค่ะ กรณีนี้นะคะ ห้ามอั้นเด็ดขาด ซึ่งหากอั้นอุจจาระอีกนะคะ คราวนี้ก็จะไม่รู้สึกปวดอีกเลยตลอดทั้งวันค่ะ 6. ควรออกกำลังกาย หรือมีการเคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆค่ะสำหรับคนที่อยากให้สุขภาพการขับถ่ายดีขึ้นนะคะ ก็ให้ลองซิทอัพอย่างน้อยวันละ 40 ครั้งค่ะ หรือว่าวิ่งเหยาะๆนะคะ วันละครึ่งชั่วโมง และนั่งยองๆนะคะ ให้หน้าขากดทับหน้าท้องค่ะ ซึ่งการนั่งยองๆนะคะ ก็จะทำให้แรงกดจากหน้าขาของเรานะคะ กดลงพอดีกับตำแหน่งของลำไส้ใหญ่ค่ะ หากไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ ก็ให้เดินไปเดินมาก็ช่วยได้ค่ะเพราะการเดินไปเดินมานะคะ ก็จะช่วยทำให้ลำไส้บีบตัวได้ดีค่ะ ซึ่งก็จะช่วยทำให้ลำไส้นะคะ ทำการบีบ แล้วก็รีดเอาอุจจาระที่คั่งค้างออกมาค่ะ 7. ดื่มน้ำอุ่นๆนะคะ เมื่อตื่นนอนในตอนเช้านะคะ ให้ดื่มน้ำอุ่นแก้วใหญ่ 1 แก้วค่ะ ซึ่งน้ำอุ่นนะคะ ก็จะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ อีกทั้งนะคะ หลอดเลือดต่างๆ ก็จะขยายใหญ่กว่าปกติค่ะ ช่วยทำให้ไล่สิ่งที่ค้างอยู่ในลำไส้ทยอยลำเลียงกันออกมาค่ะ 8. ห้ามเครียดนะคะ ความเครียดจะส่งผลทำให้เรากินไม่ได้นอนไม่หลับค่ะ และยังส่งผลทำให้ท้องผูกอีกด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ควรพยายามทำให้จิตใจโปร่งเบาสบายปราศจากความเครียดค่ะ 9. นั่งถ่ายให้ถูกท่านะคะ การนั่งยองๆ คือท่านั่งที่จะช่วยทำให้ถ่ายได้คล่องมากที่สุดค่ะ แต่หากใครนะคะใช้ชักโครกก็ให้นำเก้าอี้ตัวเล็กๆนะคะ มาวางหนุนใต้ฝ่าเท้าให้สูงขึ้นค่ะ แล้วก็โน้มตัวก้มลงไปข้างหน้านะคะ ให้มากกว่าปกติ จนหน้าอกเกือบชิดเข่านะคะ เพียงแค่นี้ก็จะช่วยทำให้ถ่ายได้สะดวกขึ้นแล้วค่ะ 10. ฝึกเข้าห้องน้ำให้ตรงเวลา การเข้าห้องน้ำให้ตรงเวลาในช่วงเช้าไม่เกิน 7 นาฬิกาของทุกวันนะคะ เป็นประจำ ก็จะช่วยฝึกร่างกายให้ขับถ่ายอย่างเป็นเวลาค่ะ นอกจาก 10 วิธีนี้แล้วนะคะ ก็ควรที่จะดูแลสุขภาพในส่วนอื่นๆร่วมด้วยค่ะ เช่น ดื่มน้ำวันละไม่ต่ำกว่า 8 แก้วนะคะ หรือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเน้นอาหารที่มีไฟเบอร์ และที่สำคัญนะคะ ควรกินอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ เพียงแค่นี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้สุขภาพการขับถ่ายของเราดีขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin DIY ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ